อ่าก็ขอสวัสดีครับ นี่ก็อยู่ผมในรายการกูพัสเกมกับผมนัทวีเกมครับ นี่ก็อยู่กันในเกม Vindictus นะครับ Vindictus ออนไลน์ครับ เกมของค่าย Garena นะครับ เกมนี้ก็ผมก็เห็นเขาเล่นกันเยอะนะครับ ก็น่าสนใจก็เลยลองโหลดมาเล่นบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็สร้างตัวเขาไปสองตัวครับ มีตัวเวลหนึ่งกับเวลเก้านะครับ เวลหนึ่งเป็นจอมเวท เวลเก้านี่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นสายอะไรครับ คล้ายๆเวทเหมือนกันนะครับ ตัวละครก็ตั้งชื่อนี่ครับ <laughs> อะไรชิคิมาเอ้ยชิคินามิอาสึกะกับลิซ่าโอเคียวนะครับ ผมก็ไม่มีไม่มีคิดไม่ออกจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ตั้งชื่อนี้ครับ อันนี้ผมก็เข้าไปเล่นให้ดูครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยครับ เนื่องจากผมปรับสเปคต่ำนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยรองรับนะครับคือไอ้การ์ดจอผมอะมันเป็นการ์ดจอเก่าครับ NVIDIA รุ่นเอ่ออันนี้จำไม่ค่อยได้ครับ ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ครับ มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยรองรับนะครับ ก็เลยปรับสเปคต่ำไว้เพื่อลดความแหลกแล้วก็ทำจอ Windows Mode ไว้เวลาค้างก็กาทิ้งไปเลยครับ ง่ายดี <laughs> เพราะว่าผมเล่นมาเช้าแม่งค้างบ่อยมากเลยก็ใช้วิธีครับ Windows Mode กาทิ้ง โอเคครับ เกมนี้ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็จะศึกษาไปเรื่อยๆครับ คือเกมที่เล่นอยู่ประจำตอนนี้เบื่อครับ ถามว่าเล่นที่อยู่ประจำตอนนี้เกมอะไรบ้างครับ เล่น Warfare ของ Steam แล้วก็ Team Fortress สอง แล้วก็ Point Blank นี่เลิกเล่นไปเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็มีเล่นอยู่ สองสาม เกมครับ แล้วก็อัพวิดีโอการ์ตูนลงไปในเพจครับ จะมีน้องๆหลายคนถามว่า อ้าว อัพการ์ตูนเหรอ ไม่ค่อยได้อัพไม่ใช่หรือ ครับ ไม่ค่อยได้อัพครับ คือไม่ว่างครับ เพราะว่าอาทิตย์ คือสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ไม่ว่างเลยครับ พูดเลย อาทิตย์ที่แล้วก็งานของนสทครับ นักศึกษาวิชาทหารครับ เยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ ดังมากเลย อุ้ยกดผิด ขออนุญาตเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ ดังมาก ถ้าคนอื่น ถ้าเกิดเสียงคลิปเบาก็ขออภัยนะครับ คือผมได้ยินในคอมผมนี่คือดังมากเลยครับ เห็นไหมครับ ขนาดปรับสเปคต่ำยังกระตุกกระตุกอยู่เลยนะครับ โอเคครับ คืออาทิตย์แล้วไม่ค่อยว่างครับ งานนสทเยอะมาก แล้วก็มีค่ายไปค่ายด้วยนะครับ อาทิตย์นี้ก็ อาทิตย์นี้ครับ วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันจันทร์เหรอ โอ้สับสนวันแล้ว ขออภัยนะครับ คือสองอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ว่างเลยครับ ไปแข่งกีฬามาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยอัพการ์ตูนลงให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ พูดนอกเรื่องมาเยอะ ตอน เอ้ย อะไรเนี่ย quest เหรอ เดี๋ยวขอเช็คอะไรนิดนึงนะครับ อ๋อ โอเคครับ อันนี้ผมก็เล่นมาถึงเวลเก้าครับ ก็ได้ไปตี dungeon ถ้าเรียกในเกมนี้มันคือตัวอะไรวะ ตัวละครเฮ้ย กองไฟ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีครับ คือเพิ่งเล่น อันนี้ก็ไม่จะรู้ ไม่รู้จะแนะนำตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวขอนั่ง <laughs> ระลึกก่อนครับ จะไปที่ไหนดี เออ ไปที่ไหนดีวะ ตัวละครผมก็แต่งตัวพิลึกนะครับ โอเคครับ เราก็ไปลงดันเลยแล้วกัน ไม่รู้จะทำอะไรดีก็ไปลงดันนี่แหละ โอเคครับ ก่อนอื่นก็สร้างปาร์ตี้กันเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงระดับนี้นะครับ ก็สร้างปาร์ตี้ครับ ถ้าการแนะนำเกมผมมีผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ คือเพิ่งเล่นนะครับ ไม่ ไม่รู้ละเอียดมากนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้ก็ศึกษาไปเรื่อยครับ ก็ศึกษาไปพร้อมๆกันแล้วกัน เออ อาจจะช้านิดนึงนะครับ อันนี้คือผมปรับสเปคต่ำ ต่ำสุดเลยหรือเปล่าก็จำไม่ได้นะ แต่ก็ไม่ค่อยกระตุกมากนะครับ จะกระตุกแค่ตอนอยู่ในเมืองนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะลื่นมากครับ เดี๋ยวเช็ค frame rate แป๊บหนึ่งนะครับ frame rate โอเคใช้ได้ครับ ผมปรับต่ำสุดหมดเลยนะเนี่ย คือจะได้ลื่นในเวลาเล่นนะครับ ฟุบ ลื่นหัวแตกครับ โอ้โห เมื่อกี้มีกระตุกนิดนึงนะครับ อันนี้คือเรารอคนเข้าปาร์ตี้ครับ ถ้าไม่มีใครเข้าปาร์ตี้เราก็จะเล่นเองคนเดียวเลยนะครับ เขาเรียกว่าเฟี้ยวคนเดียวครับ ชิงชิงชิงไม่มีใครเข้าใช่ไหม งั้นเราก็ไปเฟี้ยวคนเดียวก็ได้นะ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ เฟี้ยวคนเดียวก็ได้นะครับ <laughs> ดูท่าท่ากันตอนเข้าเกมอะเราไปที่หัวเรือกัน <laughs> แวกแวกนะครับ โอ้ย รูปนี้อะไรเนี่ย มอนสเตอร์จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นเมื่อคุณคลิก อ้าว หายเสด็จ โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ ครับ เดินไป ชึบ เฮ้ย แมงมุมครับ ผมเกลียดแมงมุม <laughs> เฮ้ย ชึบ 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 ปัง โห กระตุกนิดนึงครับ อาจจะเป็นเพราะผมอัดวิดีโออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย อันนี้คือเราเดินไปกันเรื่อยๆนะครับ ทำอะไรไอ้คนข้างหลังอะ แขกกระปุกอะ ซื้อยากันยกมาด้วยยี่สิบบาท <coughs> ตอนนี้ monster พวกนี้น่าจะเลเวลแรกๆครับ เลเวลไม่เกินสิบมั้ง ชึบ เรียบร้อยครับ ดับหมด หรือเปล่า อือหือ เฮ้ย เหมือนหลอดมานาวผมจะหายนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอฟ หก ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย แป๊บนึงผมไปกดปุ่มไหนเนี่ย หลอดมะนาวผมหายอะ เดี๋ยวสักครู่ครับ ตัวไหนวะ อ้าวเว้ยเฮ้ย อ้าว ไปกดตัวไหนเนี่ย หลอดผมหายเนี่ย เอฟ หก ก็ไม่ใช่ เอฟ ห้า ก็ไม่ใช่ อ้าวแล้วครับ หลอดมะนาวผมหายครับ จำไม่ได้ไปกดผิดปุ่มไหนเนี่ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งครับ ช้านิดนึงฮะ ผมไปกดปุ่มไหนวะ จำไม่ได้ ชิปวิ่ง ตัวทีไม่ใช่ ไม่ใช่ กดปุ่มไหนวะเนี่ย เดี๋ยว สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงครับ อ่า มาต่อนะครับ เมื่อกี้ก็ไปกดปุ่มครับ ตัวลบ นึกออกอะ ไปโดนตัวลบนะครับ มันเลยปิด อันนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนครับว่าปุ่มนั้นหมายเป็นไอ้นี่ครับ อันนี้เราก็ไปต่อกันเลยแล้วกัน <coughs> หาตั้งนาน <laughs> ไม่รู้จริงๆครับ เพิ่งเล่นใหม่นะครับ โอ้ว่ะ <laughs> ไม่เห็นครับกับดัก <laughs> โดนจังๆเลย เลือดลดไปเท่าไหร่ครับ โอ้โห ร้อยกว่าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ชอบ ไม่ชอบ อือหือ โดนนิดเดียว ผมเบื่อมากเลยอะ มันสอนข้างล่างเนี่ย มันบังหน้าจอมาก ไปทีม อิช ตายไหม เรียบร้อยครับ ดับ เฮ้ย แมงมุม อื้อหือ เยอะจังวะ มานาหมดแล้ว <coughs> ตายยังวะ ตายแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็มาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ต่อไปจะไปเจอ ไม่ใช่ไปเจอครับ ไปจุดต่อไปครับ เปลี่ยนพื้นที่ครับ ฟึบ <coughs> บอสตอนนี้ผมไม่แน่ใจครับ เพราะยังไม่ได้เคลียร์ quest นี้เลยครับ เมื่อเช้าเล่น เมื่อเช้าเล่นถึง quest นี้ก็ปิด ปิดคอมเลยครับ โอเคครับ มาถึงจุดที่สองแล้วนะครับ เออ เสียงอะไรวะ โอ้โห หมาครับ เยอะจังวะ เฮ้ย ช็อป โอ้ยเหนื่อย <laughs> หมดมานานแล้ว เอ้ย ยิงก็ผิด ยิงผิด เตะซ้ำ อื้อหือ เยอะ หมดแน่มานานกู ตามมายัง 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 หมดตามหมดแล้วนะครับ โอ้แป๊บนึงครับ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ เงิน ไอเรานึกว่าอะไรนะครับ ตอนนี้ค่า เอ็ม พี ก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมใช้ได้เลย มาได้ไกลแล้วนะครับ ชึบ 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 หนอน หนอน อิช อิช หนอนแม่งเยอะ อิช โอ้ยเหนื่อย อิช เตะผิด <laughs> โชว์เตะผิดนะ อิช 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 เตะซ้ำ เตะซ้ำ นี่ นี่ โชว์ความโหด เตะซ้ำครับ เตะซ้ำ <coughs> เราได้รับโกลไปแล้วหมด สิบหก นะครับ มีกับดักอีกป่าวะ ใกล้ถึงบอสแล้วนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ มึงอะ อุ้ย เจ็บครับ เจ็บ อย่างนี้เจ็บ บอสใช่ไหม ฮึบบอสใช่ไหม มา มา บอสใช่ไหม แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ใจเย็น สัตว์ใจเย็น ให้กูตั้งหลักแป๊บ ให้กูตั้งหลักแป๊บ ค่า เอ็ม พี หมดเหรอ อ๋อ มานาเราหมดนะครับ ตั้งหลักแป๊บ ตั้งหลักแป๊บ อย่า อย่าเพิ่ง กูสับไม่เลี้ยงแล้วตอนนี้ อิช มานาหมดนะครับ มานาหมด เราต้องหาที่รีเจนมานาแป๊บ เฮ้ย ฟุบ รีเจนมานาแล้วก็ตบครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ เรียบร้อยครับ ไส้แตกครับ <laughs> ค่า เอ็ม พี เหลือสามแล้วตีเกือบหมดนะครับ สรุปบอสก็สำเร็จนะครับ โอ้โหโว้ ชึบเก็บดาบครับ สุดท้ายบอสก็เสด็จไปแล้วนะครับ อิช ได้เลยเอ่ย โอ้ ได้คริสตัลนะครับ สโตนอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกครับ เก็บ เก็บให้หมด งานนี้เราต้องเก็บให้หมดนะครับ อุ้ย แลกแลกแลก ใจเย็นสิพวก แป๊บนึงครับ เก็บไอ้แดงๆนี่ก่อนนะ เฮ้ย หนอน ตีหนอนก่อนนะครับ นี่ ตายไหม ตายไหม โอเคครับ ก็ตายแล้วนะครับ กลับเมืองก่อนนะครับ ก็สรุปเคลียร์ไปสำเร็จอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังเล่นไม่เป็นอยู่ดีครับ ยัง มีอาการงงๆครับ มานาหานี่นั่งงงพักหนึ่งครับว่ากดปุ่มไหนวะ <laughs> จำได้ว่ากดผิดปุ่มไหน ตอนนี้เรากลับมาที่เมืองแล้วนะครับ เออ ไปไหนเนี่ย แป๊บนึงครับ เมื่อกี้ไปกดแผนที่หายแก กลับไปที่นู่นครับ ชึบชึบ อะชึบชึบนะครับ กลับมา ดู quest อีกแล้ว ชึบ บ้านหลังนี้เหรอ โอเคครับ กำลังเข้าไปในบ้านนะครับ เข้ามาคุยกับคนนี้ก็ ปึ๊บปึ๊บ อ่า เจ้ารู้ไหมว่าเราสูญเสียคนไปเท่าไหร่ ให้เกียรติกันหน่อย โอ้โห คุยกันนะครับ ผมจะไม่ขออ่านในเรื่องกันเดี๋ยวขอกดรัวๆไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความเร็วนะ เฮ้ย เกมนี้ผมจะลงอีก quest หนึ่งครับ ก็จะหยุดคลิปไปก่อนนะกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปศึกษาเบื้องต้นว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ อันนี้คือด้นเอานะครับ ด้นมาเยอะแล้ว อะไรเนี่ย quest เหรอ quest นี้ให้ทำยังไงเนี่ย เออ ระดับความยาก normal เหรอ ทำไมปิดข้อมูลไม่ได้อะ ตัวละครเรา เออ ค่า status เท่าไหร่เนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราขอ up skill แป๊บหนึ่งครับ โอ้ย skill ใหม่เว้ย เฮ้ย ได้ skill ใหม่นะครับ อันนี้ยังใช้ไม่ได้ครับ เราใช้ได้แล้ว นี่ up ไปแล้วเหรอ มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ไหมเนี่ย อันนี้ก็ up ไปแล้ว นี่เหรอ up ไปแล้ว มีอะไรอีกมั่งเนี่ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ อันนี้ฝึกฝนได้นะครับ เหมือนจะค้างแล้วด้วยนะครับ อ๋อ อุ้ย แล็ก โอเคครับ ก็โอเคครับ เราก็มี skill ให้ฝึกฝนแค่นี้นะครับ ไป ไปลุยดีกว่า ทำไมปิดไม่ได้วะหน้าต่างอันนี้ เออ ได้แล้ว โอเคครับ ต่อไปมันให้เราไปที่เรือนะครับ ชึบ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  เราจะไปดูกันว่าเขาจะให้เราทำ quest อะไรต่อไปนะครับ drop ท่าเรือ ใช่เปล่าไม่รู้ อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เออ quest ต่อไปคือ แทมแทมแทม ผมจะไปเข้าร่วมปาร์ตี้ใครนะครับ ผมจะไปลุยเองเลยแล้วกัน นี่มั้ง quest นี้แหละ ปึ๊บ ความยากระดับ hard นะครับ เริ่มเลย สร้างปาร์ตี้ครับ <coughs> ออกเดินทาง เอ้ย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เวลาสามโมงเย็นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ สี่โมง เออ สามโมงครับ สามโมงสามห้า
อีกสักบุกดีกว่า
แล้วซื้ออีกตบ กินเยอะจะโดนด่า ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ เออ ปุ๊บปุ๊บ ไม่มีอะไรครับ รอคนเข้าปาร์ตี้ครับ เราจะรอแค่สองนาทีพอครับ ถ้าไม่มีคนมาก็โอเคเล่นเองคนเดียวเลยครับ ชึบ ชึบ ฟุบฟุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ regen mana แป๊บ เรียบร้อย กระดูก ชึบเราต้องทำเรือให้สะอาดก่อนนะครับ นี่ครับกวาดบ้านครับ กวาดเรือ กวาดเรือครับ กวาดเรือ โอ้โห คนเต็มเลยครับ แป๊บเดียว <laughs> มากันเต็มเลย เอ้า หัวหน้าปาร์ตี้แหลกครับ อ่า ready หนึ่งคนแล้ว มีใครพร้อมอีกไหม มีใครพร้อมอีกไหม ผมสามารถเตะพวกคุณได้นะ มีใครพร้อมอีกไหม เออ มีใครจะพร้อมไหม นี่ครับ เวลหกสิบแปดด้วย อย่างโหดครับ โอ้โห เวลสี่ <laughs> เวลสิบเก้า ready ไปแล้วครับ เหลือพี่แกเนี่ย เขาจะพร้อมเล่นไหมเนี่ย โอเคครับ ready go ไปกันเลย สงสัยผมจะโดนเขาแย่งนะครับ ดูเวลแต่ละคนแล้ว นี่ตัวละครผมครับ ลิซ่าโอเคียว สามโม <laughs> อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ว่าแต่ละคนตั้งชื่อนะครับ ยอมเลย คนไทยเนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เวล เวลของแต่ละคนครับ เยอะพอควร โดยเฉพาะคนนี้ครับ โอ้ย ไปไปไป เราก็ไปเล่นกันเถิด อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไปแล้วครับ เมื่อกี้เช็คกันนิดหน่อยครับ ฟึบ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 โอ้โห โดนแย่งครับ เรียบร้อยครับ <coughs> เราไปด่านต่อไปเลย หืม เหลือใครเอ่ย เหลือใครเอ่ย ยังมาไม่ถึงครับอีกคนหนึ่ง ไกลเหมือนกันครับ มาละ ดาบคู่ด้วยครับ <coughs> คือโคตรไวครับ เล่น เล่นปาร์ตี้นี่ แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ เขาสับกันอย่างเดียวนะครับ นี่คือพวกที่เล่นมานานแล้ว โอ้โห ด่านนี้ อุ้ยกระตุก มามามา ข้าจะตีเจ้า ชึบชึบ อาชึบ อาชับ อาชับ ชับ ชับ ค่า เอ็ม พี เราไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ย โอ้โหแหลกเลยครับตีกันอย่างนี้แหลกเลยครับ ตายไหม เรียบร้อยครับไม่เหลือครับ ไม่เหลือให้ผมเก็บมั้งเลย หมดครับไม่เหลือเลยอ่ะโอ้โห ใจร้ายมากครับไม่แบ่งกันเลยครับ อะไรยี่สิบห้าตัวในสิบห้าทีเหรอ คืออะไรเหรอ มาแล้วครับเกิดแล้ว ต้องฆ่าพวกนี้ยี่สิบห้าตัวภายในสิบห้านาทีเหรอ อันนี้คือไม่รู้ครับปุ๊บ สับแหลกก่อนนะตอนนี้ หมดแรงเงี้ย ได้เลยเอ่ย ได้โปร อ่านไม่ค่อยออกครับต้องขออภัยด้วย แหลกครับอย่างนี้แหลกตีกันแหลกเลยครับ โห อะไรกันเนี่ย ไม่ค่อยได้ตีเลย เจ็ดสิบภายในสิบห้านาทีเหรอ เกิดยังเอ่ย อะไรนั่นน่ะ โอ้โหเกิดแล้วครับเยอะมาก คือผมไม่น้อยสุดในห้องครับ damage ในการตีของผมเลยน้อยตามไปนะครับ เก้าสิบตัว กำจัดไปแล้วเก้าสิบนะครับต่อไปจะปรากฏนะครับ นี่ครับสีแดงนี่ครับ อุ้ย ทีเดียวครับใครตีเอ่ย โหไส้ทะลักเลยครับ ผมยังไม่ทันได้เห็นบอสเลยอ่ะ เขาสับบอสกันไปแล้วอะผมยังไม่ได้ทันตีบอสเลยอะ โอเคครับ ก็หมดแล้วไม่มีอะไรทำแล้วครับ กลับเมืองเลย โคตรไวอะยังไม่ทันได้เห็นหน้าบอสชัดๆเลยครับ ซัดบับดับเลย น่าจะเป็นหกสิบแปดคนซัดนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเล่นแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปต่อกันอีกทีนะครับ ในคลิปที่สองกัน เพราะว่าอะไรเนี่ย ใครเพิ่มเพื่อนผมมาเอ่ย อุ้ยอะไรเขาตาวะ คนนี้ครับเวลเยอะมาก เดี๋ยวขอเพิ่มเขาไปก่อนนะครับ คนนี้ด้วย อย่าพอละ เดี๋ยวผมออกปาร์ตี้ก่อนแล้วกัน เอ้า เฮ้ย แหลก เดี๋ยวขอเช็คเพื่อนแป๊บหนึ่งครับ กดผิดไว้เฮ้ย ตอนนี้ผมมีเพื่อนอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนครับ เพิ่งเล่นใหม่ก็มีแค่สี่คนนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ เราก็เล่นกันมาได้เยอะพอควรแล้ว เดี๋ยวขอแช่น้ำร้อนก่อนนะครับ ชึบ เฮ้ย แหลก โอเคครับ สวัสดีเราก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ต่อคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อืม ก่อนจากกันไป ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยครับ กดตัวนี้นะครับ และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Crack it.